รีวิวรีโมทสั่งสตาร์ทนะครับ อ่า คันนี้เป็น Ford ที หก นะครับ แปลงโฉมเป็น Ford หนึ่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สั่งสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้นะครับ รถสตาร์ทแล้วนะครับ สั่งสตาร์ทได้ สั่งดับได้นะครับ เป็นระบบ PKE Auto Lock นะครับ เดินเข้าใกล้รถ รถจะคลายล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ไฟจะกระพริบสองครั้งครับ เดินถอยห่างจากรถ รถจะล็อกให้ออโต้นะครับ ไฟจะกระพริบหนึ่งครั้ง ของเดิมเป็นรูกุญแจก็จะได้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทแบบนี้นะครับ การทำงานนะครับก็เหยียบเบรกครับ กดปุ่มหนึ่งครั้งเหมือนปุ่มพุชสตาร์ทโรงงานทั่วไปเลยครับ ก็จะได้รีโมทสั่งสตาร์ทแบบนี้นะครับ ตรงรุ่น Ford ครับสองตัวนะครับ คันนี้เข้ามาติดพร้อมจอ Android กล้องรอบคันนะครับ ก็จะเห็นท้ายรถเวลาถอยนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นด้านหน้ารถแบบนี้นะครับ ใช้งานสะดวกสบายครับ โอเค สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ